ไม่มี
แม่ชมต้องหลีกน้องสายฟ้าฉายแววแฟชั่นนิสต้าคนใหม่ ยิ่งโตยิ่งน่ารักขึ้นทุกวันเลยจริงๆค่ะสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุลูกชายฝาแฝดสามขวบของซุปตาแนวหน้าเมืองไทย ชมพู่ อารยากับคุณพ่อนักธุรกิจน็อตวิศรุตที่ทางด้านคุณแม่ชมและคุณพ่อน็อตรวมไปถึงพี่ป้าน้าอาก็มักจะอัปเดตความน่ารักและพัฒนาการของฝาแฝดให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่บ่อยๆและล่าสุดน้าพลอยโพสต์คลิปนาทีที่น้องสายฟ้ายืนเลือกรองเท้าเองและพูดว่า ไม่มีรองเท้าใหม่แล้ว โอ้ my god อันนี้มันก็ชอบหลุด ต่อมาก็เป็นคลิปของคุณแม่ชมที่ยืนเลือกเสื้อผ้าพร้อมพูดว่า ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ โดยน้าพลอยเป็นคนถ่ายคลิปเห็นความเหมือนกันของสองแม่ลูกคู่นี้ทำให้ตั้งแคปชั่นเอาไว้ว่า พี่เขาพูดลอยๆเบาๆ พร้อมทั้งติดแฮชแท็กเลือดแม่มันแรง
ไม่มีรองเท้าใหม่ ไม่มีรองเท้าใหม่เลยเหรอ ไม่ก่อนอันนี้มันก็ชอบหลุด
อืม มันชอบหลุดใช่ไหม ไม่มี ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่
ทำเอาพี่ๆแฟนคลับถึงกับออกปากแซวทั้งเลือดแม่แรง ทั้งแม่ชมโคบพี่สายจำนวนมากเลยทีเดียวเป็นการ confirm เลยล่ะคะว่าเลือดแม่แรงจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ